ยังอ่ะ
อีกคนนะครับถึงแล้ว
อ่า
ขนของลงรถก่อน
นี่ ซื้อของมา ของลงรถ
แวะบ้านก่อน
แม่เงิน โอ้ยใส่แมสคือน่ะดีละดีละใส่แมสไว้
ได้ไหมยังพี่น้องพูดอ่ะ
เอาให้ลาเบิ่งนะ เอาเอาเอาโซลาซะก่อน
อืม
บอกว่าซื้อมาฝากอเดอร์นะ
นี่ ร้านเสื้อที่มาฝากได้ไหน
ก็
นี่
อ่า มาจะเป็นกระเดา
งามไหม
ไปวัดน้ำเพิ่นเลย มันเน่า
เป็นบุญเนี่ยไปวัดเนี่ย
เออเออหน่วยทำมันอยากซ้ำๆทางเทิง กี่ข้าวยัง กี่ข้าวยัง ถ้าไม่ยังก็เดี๋ยวนี่คือก็กล้วยก็ได้ ยังไม่หมดนะคะทำไม
เอาแวะบ้าน
อุดหูแม่ทำหมา
โอ้ยเต๋อเขาไปกินข้าวอยู่พูดเราไปเอาเครื่องเสียงลง
นี่
ไป
หูแม่ทำหมาไง
บอ
อยู่ในนี้น่ะ
นี่
เอาโทรศัพท์ไปหัว
อ่ะเขาจะเข้าห้องน้ำก่อนของฝาก
ฝาก ปกติก็จะมี
เอาว่าไปวัดก่อน
มีมะม่วงมีกล้วยมีผลไม้ครับ นะครับบ้านแต่ละครั้งนะก็คุณทิวก็จะซื้อนี่มาฝาก ครับตอนนี้เบก็ เตรียมเครื่องเสียงบ้านงานก็อยู่ตรงนี้ทุกคน ใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไป เอาเครื่องเสียงไปช่วยงาน รถเบรกโอ้ขนของ รถคันนี้ซื้อมาเนี่ยขนของอย่างเดียวเลยทุกคน ขนของขนาดคันนี้ จึ๊บ นะเต็ม ถึงแล้วนะครับบรรยากาศบ้านๆอันนี้ก็ยาย โอ้สะอาดขนาดเลย นี่แม่ละกว่าขนาด กินข้าวแล้ววะแม่ กินข้าวแล้วบ่
เฮ้อ
กินข้าวหรือยัง อ๋อมารอนี่คือบ่ได้ยิน
<laughs> คนหูดี
ป้ามารอนี่
อืม
บ่ได้ยินมาคักเลยรอบก่อนยังได้ได้ยินอยู่ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วแต่เช้าหันเขาไงยังหัว
ว่า ข้าวเที่ยงได้สะ
เออ
ข้าวเที่ยงได้สะ
เขาเที่ยงยัง
ยังมากิน
กินแต่เช้าเลย
อืม มารอบนี้
แต่พอจังโทรเอาแม่สุเท่าหมาเองเสร็จแล้ว
อืม
อยู่ในนี้นะ
อืม มา มารอบนี้บ่ได้ยินแล้วเนาะ เฒ่าหลายแล้ว
เพิ่นไปบัด
อืม
นี่นะเพิ่นซักผ้าซักแผลแล้วเพิ่นลงไป
เนี่ยใส่ถุงใส่แมสเด้อนี่ คือถอดออกแล้วยายคือใส่แมส
อืม
แม่ ฮะบรรยากาศ นี่ตีก็เตรียมไปพุ่นบ่
ไป พูดละ
ไป จะไปบ้านงานนะคุณไปขึ้นเสียงลง
ไปเฮือนหมู่กันเด้อ
ไปหรือ
โอเคทุกคนคลิปนี้แปลไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่าน
วันบ่ไปอ่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆตอนนี้มีเพลงก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนานทุกคนก็เลย
น้ำ
อัดเป็นคลิปก่อน
ผมไม่ฟันบ่
จอมนี้บ่ไปนะเขา เขาเอ้ยเขางานอยู่
ไอ้วัน
ไม่ใช่กระเทียมเอามาคนลงไหน เอามาโชว์ อ่าถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ